สวัสดีครับ มาพบกับสุขวนสั่งนะครับพี่เพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะพามา ชมพระสมเด็จครับ อันนี้เป็น หลวงพ่อแพรครับ วัดพิกุลทองเมืองสิงห์บุรีนะครับ อันนี้เป็นรุ่นแพสามพันครับ เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมกันครับ ว่า สวยและคมชัดประมาณไหนนะครับ อันนี้ก็จะเดิมๆเลยครับ แต่สภาพก็ จะไม่ได้สวยอะไรมากนะครับ พี่เพื่อนๆครับ ผมเองก็น่าจะเก็บไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันมีเหมือนเศษ เศษทองเลยนะครับ ตรงใกล้ๆแขนหลวงพ่อนะครับ ทางไหล่ขวาก็มีนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็ยังถือว่า สภาพ กลางๆนะครับพี่เพื่อนๆครับ ก็จะมีแบบรอยเศษ กระเทาะแล้วก็หลุดร่อนบ้างครับ หลวงพ่อแพรครับ วัดพิกุลทองครับ ด้านล่างนี่จะมีตะกรุดอยู่ดอกนึงครับ ที่ผมดูมา อาจจะไม่ค่อยชัดต้องขอโทษทีด้วยนะครับ พี่เพื่อนเห็นไหมครับ ตรงกลางๆนะครับ อันนี้ก็เดิมๆเลยครับ เลี่ยม เก่าๆเดิมๆเลยครับ พี่เพื่อนๆครับ ดูด้านหลังกันนะครับ อันนี้เป็นแพรสามพันนะครับ ด้านหลังก็จะมีเนื้อหลุดหลุดล่อนมาบ้างนะครับ ด้วยผมเองก็เก็บไม่ค่อยจะดีแล้วเท่าไหร่ครับ ด้านล่างใต้หูหลวงพ่อนะครับ ก็น่าจะเป็นเศษเศษเศษทองครับ ยันหลวงพ่อแพรนะครับ หน้าของท่านก็จะมีมิติประมาณนี้นะครับ พี่เพื่อนๆครับ ทางที่ดีเนี่ยคือ ถ้าเป็นไปได้ผมถ้าไปเลี่ยมใหม่ก็น่าจะดีครับ แต่ตอนแกะตอนอะไรก็ต้องคอยระวังนิดนึงครับ ด้านบนด้านบนไม่ค่อยชัดนะครับพี่ โทษทีนะครับ เดี๋ยวดูด้านหน้ากันอีกสักรอบครับ นี่เดิมๆสวยๆเลยครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่ๆเพื่อนๆครับ หลวงพ่อแพรครับ แพรสามพันวัดพิกุลทองครับ เมืองสิงห์บุรี ได้เอามาให้ลองรับชมกันครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ